ลูกนี้ ปั๊บแล้วติดครับผมสามใบลวด โอ้โหอ้าวครับตอนนี้ เอส เอ็น บี ฮะสามใบติดต่อกันปั๊บ พี่อ๋องทะเลิงเกียรติผู้สะอาดครับมือตีครับไปตีเลยลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับเข้าวงมา ลูกนี้จะตีก่อนเลยนะครับทางด้านทีมของ เอส เอ็น บี ลูกนี้ จบมา บับ แล้วติดเลยครับผมทางด้าน เอส เอ็น บี ฮะ โอ้โหพี่อ๋องครับลูกนี้ครับยกขึ้นมาครับนับ แล้วได้สองแต้มในสนามครับ เอาครับมีการตอบโต้กันแล้วครับตอนนี้ เอส เอ็น บี ด้วยลูกตีติดของพี่อ๋องครับไปเมื่อกี้ เรามาดูครับพี่พลขอนแก่นครับลูกนี้จะขึ้นได้เปลี่ยนหรือเปล่าเขาวงมา ลูกนี้พี่พล จุกมาตึบแล้วลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนครับผมเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมได้อีกแล้ว โอ้โหเอาครับพี่อ๋องครับจะตีอีกหนึ่งใบครับตีโดนรับสอง ตีติดรับสามระยะประมาณแปดเมตรได้ครับ เข้าวงมา ลูกนี้ตีโดนรับสองตีติดรับสามนะครับ ตั้งสมาธินิดนึงฮะ โอ้โหเอาครับกดดันครับผมตอนนี้ เดินไปเช็ควงโคจรอีกทีนึงครับ ตีโดนรับสองตีติดรับสามครับเข้าวงมา ลูก นี้ จุ๊บ ปั๊บ แล้วโดนอีกแล้วครับผมใบที่สอง เอาครับไม้นี้ยังไม่มีพลาดครับผมทั้งนั้นเดสตันบีจบครับ ปั๊มโอ้โหเต็มซอกคอเลยฮะ ได้สองแต้มในสนามครับตอนนี้ เอส เอ็น บี ลูกนี้ พี ดับเบิลยู ครับพี่พลจะทำยังไงครับ จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหนฮะ เข้าวงมา ลูกนี้จุ๊บปั๊บตึบแล้วพี่พลขอนแก่นขึ้นคุมโซนได้ดีอีกแล้วครับผมโอ้โห เหมือนจะหลุดนะครับแต่ก็ไม่หลุดครับผม เอาครับใบสุดท้ายครับตีโดนรับสองตีติดรับสามครับพี่อองทะเลิงเกียรติผู้สะอาด เข้าวงมา ครับลูกนี้ ลูกนี้ ปั๊บ แล้วติดครับผมสามใบลวด โอ้โหอ้าวครับตอนนี้ เอส เอ็น บี ฮะสามใบติดต่อกันปั๊บ เอาครับตอนนี้ครับในสนามได้อยู่สามแต้มนะล้วนแต่เป็นลูกติดทั้งนั้นเลยฮะกับสวัสดีพี่ทั้ง สองพัน กว่าคนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณดาวทุกดวงที่ส่งมาให้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับเพจ Petanque ชาติไทยขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
สำหรับดิวิชั่นสามนะครับ
ที่สนับสนุนเพจ Petanque ชาติไทยโดยการส่งดาวมานะครับขอขอบคุณครับผมครับ
ทีมสุดท้ายที่เข้ามานะครับ ขอเชิญ
ขอบคุณครับ
ซุปเปอร์เค
เอาครับลูกนี้ครับทางด้านทีมของเอส
กับวังโบราณทีมที่สองครับที่สนามเก้านะครับสิบเอ็ดโมงครับดิวิชั่นสาม
เอ็นบี ตีโดน รับสาม
รอบแปดทีมแพ้คัดออกนะครับ
ตีติดรับสี่เข้าวงมาครับ
วังโบราณทีมที่สองพบกับซุปเปอร์เคครับที่สนามเก้าครับขอเชิญนักกีฬาไปทำการแข่งขันที่สนามเก้าเลยครับ
ลูก นี้น้องอิด จกขึ้น มาแล้วตีสะกิด
ดิวิชั่นสามครับ
โอ้โหใบเมื่อกี้ฮะ จุกครับ จึ๊บ ถ้าลายตรงนี่โดนนะฮะ แต่ลายมันไม่ตรงนะครับเลยสะกิดไป ในสนามยังเสียอยู่หนึ่งแต้มแล้วจะตีตัดแต้มครับผมเข้าวงมา ลูกนี้น้องอิด จุ๊บ ปั๊บแล้วตีโดนครับผมได้สามแต้มในสนามครับ ลูกนี้เนี่ยตีสะกิดนะครับน้องอิด ดูฮะ จึงโอ้โห เอาครับได้สามแต้มในสนามครับ เอส เอ็น บี แต่ลูกในมือเนี่ยหมดแล้วครับทางด้าน พี ดับเบิลยู ครับลูกนี้จะทำยังไงครับน้องมาร์คเหลืออีกสองใบในมือ จะเก็บแต้มเพิ่มได้หรือเปล่า จบครับตึบลูกนี้น้องมาร์คเบาหรือเปล่าครับ น่าจะเบาครับผม ถ้ามองจากมุมนี้คือเบานะครับทุกคน นะ ยังไง เอาครับตีเปลี่ยนครับผมน้องมาร์คลพบุรีลูกนี้ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ โอ้โหเกมค่อนข้างตึงเลยครับน้องมาร์คลูกนี้เข้าวงมาตีโดนได้แต้มครับ จุ๊บ ปั๊บแล้วไม่มีพลาดจริงๆครับผมนะ มาร์คลพบุรีครับตีโดนไปอีกหนึ่งใบแล้วได้หนึ่งแต้มในสนามสกอร์ตอนนี้เลื่อนเป็นเจ็ด ต่อศูนย์โอ้โห